ตัดเลยตัดเลย
ครบครบทุกบ้าน
กางเกงฮะ
ครบทุกบ้านเลยวันนี้
กางเกงคูลอตลูกค้าค่ะกางเกงคูลอตญี่ปุ่นค่ะแม่แม่รอกันเยอะ เดี๋ยวนี้กลายเป็นแบบรีวิวประจำร้านไปแล้วอะที่ต้องเปิดทุกอาทิตย์ ตัวรีวิว หกพันสามร้อย บาทนะคะ สินค้าประจำร้าน
นี่ครับจำร้านมาแล้ว
อ่ะลูกค้าค่ะ
จียูนะ
อะไรอ่ะอ่านว่าอะไรไม่รู้ลูกค้าแบรนด์กระสอบญี่ปุ่นนะคะลูกค้า
อ่ะแควนไม่ได้เหรอ จียูจ้า
ซีนิมาไซส์ L ค่ะตัวนี้ เป็นทรงขากระบอกใหญ่นะลูกค้าค่ะ
เลนิน
นี่นี่ ขากระบอกกว้างนะ มันจะลง
เลนินก็เยอะนะเนี่ย
ใครรับตัวใครรับตัวรีวิวแจ้งได้เลยนะคะลูกค้า
ดูซีเลนินก่อน
ลินินเหลืองเหรอ
เลนินเรือ
ค่ะลินินเหลือง จี ยู หรือ Uniqlo ลินินเหลืองค่ะ
นี่ยูนิโค
นี่แบรนด์อะไร
สีดำ
เป็นกางเกงขาทรงกระบอกใหญ่นะคะลูกค้า
ส่งน่ารักน่ารักเลยเนี่ย
ใครเอาตัวรีวิวบอกนะ หนูหนูเน่งอีกแล้วอะ
รีวิวส่งฟรีไหมคะ
ตัวรีวิวลดให้นะคะ เหลือ หกพันสามร้อย นะคะ จาก หกพันห้าร้อย เนาะลูกค้า รุ่นนี้ซื้อเยอะลดเยอะนะคะ แล้วก็
เลนิน
มีโปรโมชั่นอยู่แล้วซื้อสองพันห้าร้อย อ้าวทำไมกระสอบนี้มันมีลินินโผล่หลายตัวจัง
สี่เจ็ดจุดหนึ่ง
งานนะคะ ลูกค้าก็จะประมาณนี้เนาะ ในทุกกระสอบลูกค้าต้องไปลุ้นยีนลุ้นลินินลุ้นลุ้นข้าวนะ
ไม่ค่อยนะพี่ เจอไปเลย
เนี่ยแต่เป็นทรงขากระบอกกว้างหมดเลยนะคะ แล้วแต่ชอบ
รับค่ะ
ได้เลยค่ะ ไอ้ที่หนูแขวนแขวนน่ะหนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันแบบสวยของพี่หรือเปล่า เนาะหนูก็แขวนเฉพาะที่แบบคิดว่าตัวเองสวย นี่เองกับโสภาสองคน ซึ่งจริงๆแล้วบางทีหนูเห็นลูกค้ามาคัดหน้าร้านอะก็สวยกันคนละแบบเหมือนกันเนาะ ลูกค้าไม่รู้แบรนด์จริงๆนะคะ
รีวิวมีคนรับแล้วนะครับ
รีวิวมีคนรับแล้วก็สอบใหม่มีนะคะ ลูกค้า
ยินเยอะมากดู
อ้าวต้องใส่ประมาณนี้เนี่ยลูกค้าคือหนูเป็นคนใส่กางเกงเอวสูงอยู่แล้วนะคะ บางทีหนูวางบางทีหนูวางเกินเลยไปนิดนึงนะ เวลาใส่จริงก็ขาเกงเข้ากับตัวนี้ที่หนูใส่เลยนะคะ กระบอกจะเป็นทรงกระบอกกว้างแบบนี้
พี่อรนุชได้ครับ
ได้พี่อรนุชได้จ้ะพี่อรนุชจ้ะพี่อรนุชได้ก่อนเนาะ แบรนด์ก็เนาะญี่ปุ่นลูกค้า จี ยู Uniqlo เหมือนเดิมนะคะ ลูกค้าลุ้นเอาเลย แล้วก็จะมีแบรนด์พวกแบบอย่างเงี้ย W Closet
เออเลนินเยอะมากเลย
อะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่รู้
เออเลนิน
ยืดหญิงญี่ปุ่นมีเข้าไหมคะ
ยืดหญิงญี่ปุ่นขอเวลาอีกสองสามวันค่ะวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเจ็ดขอเวลาอีกสองสามวันนะแม่นะ
ดูเลนินก่อน
เดี๋ยวมานะคะ
เลนิน
เอ้าทำไมลูกนี้เยอ จังลูกค้ามันมันอาจจะแบบไม่ได้มีแบบเยอะๆอย่างนี้ในทุกกระสอบนะ
นี่
คือบอกตรงๆเลยว่าลุ้นนะคะ
หาไปสิบตัวแล้ว
ไอ้เรื่องผ้าเนี่ยลินินเหรอ
เนี่ย
แล้วแต่คนชอบพี่ๆบางคนก็แบบพี่ชอบ cotton แข็งๆเยอะมากกว่านะคะ แล้วแต่ชอบจริงๆนะแต่อันนี้ลินินกระสอบนี้ดันลินินเยอะเฉยเลยแต่ลินินจะยับแบบนี้ค่ะ
แต่เลนินสวยนะ นี่ ของแพง
อุ้ยแม่ของแพงมาอีกแล้วว่า
นี่โชเลนินด้วย
อันนี้มูสีเหรอ พี่นินอยู่ไหน
บอกเลยสวยจัด
พี่นินอยู่ไหนตะโกนหาป้าหน่อยเร็ว
แพงนะตัวนี้เขาบอก
เอช แอนด์ เอ็ม ลินิน
เดี๋ยวเราพูดดาวราคา
ฮะพูดได้เหรอ
ได้ ได้
เนี่ยเป็นทรงขากระบอกอย่างนี้ลูกค้า มันต้องรีดนิดนึงเนาะ บางทีถ้ามันไม่รีดมันจะไม่เห็นความกว้างของขานะคะ
ตรงนะครับ
น้องลินินเขาจะยับมากนี่ความกว้างขาประมาณนี้ สิบสิบนิ้ว
เก๋
โดยประมาณ
ดูหลังข้างล่าง
น่ารัก เอช แอนด์ เอ็ม เหรอ Uniqlo ค่ะ Uniqlo ตัวนี้เป็น สะดุ้ง Uniqlo สะดุ้งค่ะ
เนี่ยนะ
รวมรวมผ้าเลยลูกค้ามีทุกผ้าเนาะหยิบไม่ถูกเนี่ย แต่ส่วนตัวหนูนะ หนูจะชอบผ้า cotton อย่างนี้ หนูว่ามันอยู่ทรงดี แต่พี่ๆหลายคนก็จะแบบชอบติดยีนชอบติดลินิน
อุ้ยยินดีก็ตอนพี่ก็ตอนนะ
หนูจะชอบ cotton
สวยมาก
cotton แล้วแต่คนชอบนะคะ เก็บทรงสวยค่ะสำหรับคูลอตเนาะ
โอ้ยยินแดง
มีทุกทรงจริงๆ
ดูดิยินสีแดงพี่
แบรนด์โอ้ยยี่ห้ออะไรอ่ะ เนี่ยลูกค้าแบรนด์อะไรไม่รู้ว่าแปลกๆ SHEIN
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกอ่านไม่ผ่าน
ผ่านไม่ผ่าน เดี๋ยวอาย จะเขินกันเปล่าๆนะลูกค้า จี ยู ค่ะ ยังเป็นแบรนด์ที่เจอประจำนะพี่น้อง จี ยู ค่ะ รวมทุกผ้านะ รวมทุกผ้าเลยนะคะลูกค้า
โอ้ยนี่สวยนะพานี่สวยมากดู
ต้องรีดนะลูกค้าถึงจะเห็นความกว้างของขาจริงๆ บางทีมันแบบยับเนาะอาจจะดูยากนะคะ อาจจะดูยากกระสอบใหม่นี้นะคะ จี ยู ชมพูอุ้ยหวานเจี๊ยบ วันอังคารสีชมพูวันนี้พอดีเลยลูกค้าน่ารัก
แดงกับชมพูโอ้โหวันเกียรติ
ดูความกว้างของขา
เนี่ยยินสวยมากเลยดู
เห็นไหมคะ มันต้องรีดถ้าไม่รีดลูกค้าไม่เห็นแน่นอน
วางขาย นี่ ลาวหนึ่งเอาตอนลาวหนึ่ง
ลูกค้ายีนมากยีนน้อยในแต่ละกระสอบอะบางทีเราไม่เห็นนะ มันมันมันอยู่ข้างในนะคะ
นี่กระต้นสวยมาก
มันจะอยู่ข้างใน จี ยู ค่ะ ลูกฟูก
มีแขวนด้วย
ลูกฟูกเทา จี ยู
ยีนอีกแล้ว
ดูความกว้างของขานะคะ มีทุกผ้านะผ้าผ้าอย่างนี้ก็มีเห็นไหม ผ้าแบบผ้าป๊อปคอร์นนะคะ อย่างนี้ใส่สวยนะ ใส่สบายด้วยนะลูกค้ามันก็คละผ้ากันไปเนาะนะคะ
เปิดขาสั้นผู้หญิงไหมคะ
ขาสั้นผู้หญิง ขาสั้นวันนี้ไม่เปิดจ้ะพี่เดี๋ยวหนูเปิด
ไม่มี
Lady Cotton ขายาวให้อีกรุ่นหนึ่ง นะคะ แต่อยากดูงานไหนพิมพ์มานะพี่นะ อยากดูงานไหนพิมพ์มา
โอ้
ขาสั้นหญิงหรอวันนี้มีแต่ไอ้นี่อย่างเดียวนะ
โห สวยมาก
Uniqlo สวยมาก
นี่ปลายนี่ก็มี
ขอลองใส่ได้ไหมอะ ใส่ไม่ได้ ร้อยหกสิบคือความสูงเหรอแม่งง ไหม
ลินี่นะลินี่ นี่ลินี่
เออลูกค้าลินินลินินทำมาทำไมเยอะอ่ะวันนี้
นี่ลินี่ เฮ้ยทำไมลินี่ นี่ลินี่
บอกนะลูกค้ามันไม่ได้เหมือนกันในทุกกระสอบนะเรื่องลินินอะแต่ทำไมกระสอบนี้ลินินเยอะไม่รู้นะคะ
นี่ลินี่
ไม่รู้จริงๆลูกค้าย้อนดูได้เลยหนูเปิดเนี่ยตอนนี้แทบจะอาทิตย์ละครั้ง แล้วก็ออกผ้าก็ประมาณนี้แต่ว่า กระสอบไหนเน้นอะไรอ่ะไม่รู้จริงๆเนาะนี่ลินินหมดเลยลูกค้าสวยด้วย ลินิน จี ยู เห็นทุกกล้องไหมคะ ลินินเยอะยีนเยอะเฉยเลยใครได้ไปเนี่ยพี่จ๋าสวยจัง
สีจัดเลยก็ส้มก็สวยด้วย
ตังอันนี้ซอฟต์สวย
ช่วยโชว์ช่วยโชว์
เขียว
สายโชว์อยู่แล้ว
ยี่ห้ออะไรไม่รู้นะ
ไหนอ้วนไหนอ้วน
อ๋อยี่ห้ออยู่นี่ โอซด
นี่ลินินสวยมาก
ที่เหมือนเกาหลีเลย
อันไหนไม่อยากก็แขวนให้
อันนี้คืออะไร อะไรเอ่ย อะไรไม่รู้ลูกค้าเก๋มาก
ถ้าเป็นพันตัดไป
ลินินอะไรอ่ะแปลกมาก
สวยลอยเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ
เขาเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่รู้ว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะลูกค้า
นี่สวยมากเลย
ซาร่า ซาร่าพรีเมียม
นี่ซียู
เดนิมคอลเลกชัน
ซียูสวยมาก
ซาร่าพรีเมียมเดนิมคอลเลกชันแปลว่าลูกค้ามันคือเนื้อยีนเหรอ อันนี้ไม่รู้นะคะให้ลูกค้าดู ไม่รู้จริงๆ
มาอีกแล้วของแพง
ซาร่า
พี่
เดนิมคอลเลกชัน วันนี้มีนิโกะไปสองล็อตอยู่นะ ลูกค้าล็อตนี้เข้ามาเมื่อวานอาทิตย์ปะ
อาทิตย์
ล็อตนี้เข้ามาเมื่อวันอาทิตย์นะคะสวยด้วย
โคนี่สวย
แต่รวมทุกผ้านะหนูย้ำอีกทีนะเดี๋ยวพี่จะคาดหวังว่าเอ้ยแม่งต้องมียีนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แพง อันนี้เปิดเห็นจัดๆเลยนะลูกค้า
ไม่รู้เลยไม่รู้จริงๆนี่ลินินนะคะ
อันนั้นคนเดียวคนไม่รู้ใครเกิด
สี่สิบห้ากิโลเหมือนกันทุกลูกลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะให้นะ
ชื่ออาลงศักดิ์
ซื้อเยอะลดเยอะให้นะคะอุ้ยมีไหมพรมด้วยคราวที่แล้วเจอไหมพรมซาร่าอันนี้ไหมพรมยูนิโคค่ะ
มีตัวเดียวนะจ๊ะ
น่ารัก เนี่ยเขารวมทุกผ้าเลย
มูมูมี่อยู่แล้วตัวสอง ฟังดูก็ไม่มีนี่
ประมาณนี้แหละลูกค้า เอิร์ธอ่ะเอิร์ธมาแล้วจ้ะ
ยูนิโค
เอิร์ธใส่สองป้ายเลยทีนี้
นี่ยูนิโค
เอิร์ธจะเป็นดิ้นสีทองเวลาเขาทำป้ายมาเขาจะใช้ดิ้นสีทองหนูชอบนะ
อุ้ยเขียวมาสวยมากเลย
เป็นคนชอบลายสกอตมากๆเฮ้ย
ใช่อ๋อคนนี้มันคนนี้ ตกเอง
น้องเขียวลังดิ้น
อารานุชนะ
เอิร์ธมาแล้วเมื่อกี้เอิร์ธมาแล้ว
เมื่อกี้ก็เอิร์ธ
อ่าเอิร์ธมาแล้ว
สู้เหรอ อิจฉาข้าใช่ไหมเลยต้องมา
อ่า สองเอิร์ธสองซาราสองโอ้โห มาหมดเลย
โล โลโดบู ลูกค้ายี่ห้ออะไรเขาเขียนโลโลบูค่ะ
มาหมด จบในลูกนี้ลูกเดียว
โลโลบู
ใครได้ไปคุ้มมาก
หลอนไปหมดละนี่โกยโกยไปเลยนะโกยไปกองรวมกัน
อย่าลืม
ประมาณกี่ตัวคะ
ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบหนึ่งร้อยยี่สิบตัวประมาณนี้นะคะจำนวนขึ้นอยู่กับน้ำหนักค่ะสี่สิบห้ากิโลเหมือนกันค่ะ
สวยมากครับตอนนี้
สิบโอ้ยลูกค้าเดี๋ยวรถ
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอิร์ธมาอีกแล้วเดี๋ยวรถมารับแล้วนะคะ
สวยมาก
วันนี้ค่อนข้างที่จะส่งเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จ๋าใครโอนก่อนเนี่ยไปก่อนเลยนะคะ
สามรอบสามพัน
ใครโอนก่อนจะไปก่อนเลยวันนี้สามคันแน่นจริงๆพุทธมณฑลสายหนึ่งซอยสิบสามแยกบางแวกตัดสายหนึ่งจ้ะพี่แยกบางแวกตัดสายหนึ่งตัวนี้สวยจังเลย
อยู่บางแวกเท่าไหร่คะ
แม่หนูชอบ cotton แบบนี้ใส่แบบ โก้สวยมากตัวใหญ่ไปนะ
ว่าอะไรไม่รู้อ่านไม่ออกอายเคินเลย
ไม่งั้นจะใส่ให้ลูกค้าดู Uniqlo ดูแค่นี้ค่ะ
อ่ะอันนี้ยังไม่โชว์อันโชว์แล้วก็งง
นี่ไซส์ใหญ่ก็มีลูกค้าต้องรีบนะพอรีบลูกค้าจะเห็นความความกว้างของขาเขา
ไปก่อน
นี่สามราวใกล้เต็มแล้วนะลูกค้าค่ะ Uniqlo จ้ะ
นี่คอตตอนสวยมากเฮ้ยเก๋ดิ
แม่
งง
เนี่ยบางคนเรียกกางเกงกระโปรงอีกนิดนึงจะเป็นกระโปรงละ
เลนินอีกแล้วพี่
เห็นไหมคะ
เลนิน
Uniqlo นะคะ เออดีนิมดีนิมมันทำไมอ่ะวันนี้ วันนี้เขามาทำไมลูกค้าดีนิม
ยี่สิบกว่าตัวแล้ว
ทำไมวันนี้เขามาเยอะจัง สตูดิโอคลิปค่ะ วันนี้เมื่อวันก่อนเห็นในกลุ่มคนเที่ยวญี่ปุ่นลูกค้า shop พวกนี้คือมีจริงๆนะ ที่ญี่ปุ่นคือมี shop พวกนี้จริงๆคือเปิดเป็นจริงจังไม่ใช่ร้านเล็กๆด้วย เขาเปิดเป็นจริงจังอันนี้หนูก็เพิ่งรู้ในความรู้ใหม่
เลนินนะเนี่ยเลนินสวยมาก ต้องไปรีดนะลูกค้า
เพิ่งรู้ว่าเขาเป็น shop แบบจริงจังจริงๆอ่ะบางทีแบรนด์จันสว่างเหรอ
แล้วมาแล้ว
แม่เดี๋ยวจะแพนกล้องให้ดูลูกค้า
ท็อปบาลู
สายตะวันออกสายตะวันออกไปก่อนนะคะสายตะวันออกไปก่อนงงหมดแล้ว สายตะวันออกกำลังจะขึ้น ไอ
ไปช่วยไปเรื่องไป
เออลูก
รีบแฟนด้วย
ไป
นี่สีเขียวเลนินสีเขียวสวยมาก
จะเสร็จแล้ว หนูเร่งนิดนึงนะ มาละไปลูกไปก่อนเลย
บางไม่ค่อยสบายแล้วก็รีบหน่อย
Uniqlo ค่ะ รถมาแล้วนะแม่
เนี่ยก็ต้นอย่างเงี้ยไฟสบายเลย
บางคนก็ชอบชีฟองนี้ใส่แล้วดูแบบ คุณนายเนาะ คุณนายอยู่นะ ไปละรีบ จี ยู ค่ะลูกกุ้งชอบทำ จี ยู
แล้วมันสีวันนี้หลอดนี้สีสดใสเลย
เออดูสีสวยเนาะ ไม่หรอกมันมาแบบสีแทมๆลูกค้าตัวนี้สวยจังเลยอ่ะขโมยได้ไหมลูกค้าคะ ไซส์ L นี่ไซส์ใหญ่หน่อยเนาะ
พูดอย่างนี้อีกแล้วเขาว่า
ไม่มีดึงออกพี่เชื่อใจหนูได้เลยหนูไม่ทำ
พูดเล่นเฉยๆยอกเล่น
ขำๆนะแม่นะ ขำๆนะ
เดี๋ยวลูกค้าเขาก็ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเปิดให้ใหม่ถ้าเกิดญี่ปุ่นมาแล้วเดี๋ยวหนูเปิดให้ใหม่
นี่ลูก
Retro Girl ญี่ปุ่นเข้าใหม่เดี๋ยวหนูเปิดให้ใหม่นะคะ วันไหนที่ของเข้าใหม่เปิดใหม่หมดเลย
โอ้ยยีน ยีนเป็นตับเลยข้างล่างอ่ะ
เนาะข้างล่างเป็นสี
เนี่ยยีนเป็นตับเลย เฮ้ย
ลูกค้าป้ายโผล่
ปลายอะไรวะ งงปลายอะไรไม่รู้งง
อืมไม่รู้เหมือนกันแต่มีหลายป้ายมากลูกค้าดูเร่งมือหน่อยนะคะ เร่งมือนิดนึงนะ
รีบขึ้นคลองรีบขึ้นคลอง
น้องๆรอนะพี่นะ
มาอีกแล้วเอิร์ด เฮ้ยเอิร์ดออกเยอะนะพี่
ไอพี่เอามุมนี้ด้วยนะ
เนี่ยข้างบน
เอาคลิปไปพี่ด้วย
เอิร์ดมาอีกแล้ว
นี่อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ นะลูกค้าขา
ยูนิโคเหรอ
ใช่ยูนิโค
โอ้
สวัสดีค่ะ
โห
สวัสดีค่ะจะเสร็จแล้วลูกค้าก็พอร์ตเบสิก
ยูนิโค
กระสอบใหม่มีนะคะล็อตนี้ของวันอาทิตย์เนาะลูกค้าค่ะหนูรีบจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องขึ้นของแล้วพี่ๆท่านไหนยังไม่โอนนะคะภาคตะวันออกเขาจะไปแล้วนะคะ ภาคตะวันออกเขาจะไปแล้วนะคะ
รถไปก่อนนะครับลูกค้าแต่ก็ยังส่งให้อยู่นะ
ใช่ภาคตะวันออกเขาจะไปก่อน นะจำเป็นต้องต้องเร่งขึ้นแล้วก็จำเป็นต้องเร่ง
เดินไปข้างบนนู้นเลย
ทยอยไปก่อนนะลูกค้าเดี๋ยวไม่พอ
นี่สวยมากเลย Uniqlo เนี่ย
เอากัน
ไอ้ คูลอตเนี่ย
สำหรับลูกนี้นะลูกค้า
หลอก
แพรแผ่นนะซื้อสองลดห้าร้อยนะคะ
โอ้ยลูกฟุกก็สวยอ่ะโอ้ยลูกฟุกสวยจัดประหลัดบอก
อันนี้ยีนอ๋อนี่แยกแยกราวยีนให้พี่ใช่ป่ะ
ใช่ อย่าอย่า
อ่าสวยมากลูกค้าสวยมาก
ฝั่งนู้นก็ตอนฝั่งนี้โหเยอะ
ซื้อสองลดห้าร้อยใครซื้อเยอะลดเยอะนะคะลูกค้าซื้อเยอะลดเยอะ
นี่ยินเยอะมาก
ล็อตนี้เหลือ
สีสดใสใสปิ้ง
สนใจงานไหนสอบถามได้นะครับสำหรับบ้านดำ
ล็อตนี้นะคะ
นะครับโกดังมีจริงนะลูกค้า วันนี้อันนี้เป็นรถรอบแรกนะครับรถให้ไปขนส่งแล้ว เดี๋ยวมีไปอีกนะ